นอกจากนี้นะคะมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะก็ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เชิญชวนบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคค่ะเพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประสบน้ำท่วมด้วยนะคะโดยสามารถบริจาคได้ที่สำนักงานมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ชั้นหนึ่งบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมเวลา 8:30 น.จนถึงเที่ยงตรงค่ะที่อาคารเย็นศิระ1วัดโคกนาวอาถกวีสุนทรสามารถบริจาคได้ทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มค่ะ
หรือว่าใครอยากจะร่วมบริจาคเงินนะคะผ่านบัญชีอยู่บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดชายแดนภาคใต้มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ธนาคารกรุงเทพค่ะเลขที่บัญชี 641-0-22677-0 นะคะหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 074 451 599 หรือว่าที่หมายเลข 082 831 1122 นั่นเองนะคะ
ค่ะ
สำหรับเลขบัญชีเราขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อย QR code สำหรับการโอนเงินก็ขึ้นไว้ให้แล้วด้วยถ้าเกิดใครอยากจะร่วมด้วยช่วยกันส่งต่อธารน้ำใจไปให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยก็สามารถใช้มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เป็นสื่อกลางในการส่งต่อความห่วงใยให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ต่อไปค่ะ
ค่ะ